สวัสดีครับเพื่อนๆ LINE CookieRun ครับ วันนี้เราอยู่กับอีเวนท์ที่ล่อเงินในกระเป๋าของเราควักออกมาให้เกม CookieRun กันอีกแล้วกับ One Time Only Deal แล้วก็ Package Deal นั่นเอง บอกเลยครับว่านักสะสมเนี่ยพลาดไม่ได้เลย แล้วก็ผู้เริ่มต้นเล่นใหม่เนี่ยก็ต้องถูกใจกับ Package สุดคุ้มแบบนี้แน่นอนครับ โอเค วันนี้เราจะมาดูกันว่า Package เหล่านี้เหล่านี้มีราคาประมาณเท่าไหร่แล้ว อ่าเราจะเออได้มันมาได้ยังไงบ้าง โอเคครับ เรามาดูที่ตรงนี้กันเลยครับ ว่าเราจะสามารถซื้อได้ที่ไหน กดมาที่ Crystal Shop อ้าว Touch Touch เออ ติดแล้ว โอเคครับ Package Deal ครับ อยู่ตรงนี้เลยครับผม ซ้ายมือนี่แหละครับ กดมาดูราคากันครับ โอเค Value Package ครับ Package แรกเนี่ย ผมบอกเลยว่าเป็น Package ที่ โอ้ คุ้มมากๆอ่ะ Value Package ครับ คุ้มค่ากับราคาแน่นอน เพียงแค่ สอง เหรียญเท่านั้นครับ เพื่อนๆก็จะได้คริสตัล หกสิบ เมตร โอ้โห แค่คริสตัลอย่างเดียวนี่ก็กินขาดแล้ว ถูกกว่า LINE Store เยอะครับ บอกเลย แต่ไม่เป็นไร ก็เนี่ยแหละครับ สามารถซื้อได้แค่ครั้งเดียวนะครับผม โอเค ก็ซื้อกันไปครับ คุ้มค่าแบบนี้ สอง เหรียญเท่านั้นเอง ราคาต่อเหรียญหนึ่งเท่าไหร่นะตอนนี้ อัตราแลกเปลี่ยนอยู่ที่ประมาณ สามสิบหก บาท ก็ แปดสิบ บาทครับ แปดสิบ บาทได้คริสตัล หกสิบ เม็ด แถม โอ้โห สมบัติหนึ่งชิ้น ร่มทองคำแบบนี้ มันจะทำอะไรได้ โอเค ลองซื้อกันมาดูครับ แค่คริสตัลก็คุ้มแล้วนะครับผม ต่อไปครับเป็น Starter Package ครับ เป็น นี่แหละครับ นักสะสมพลาดไม่ได้แน่นอนกับเพชรจาก Starter Package เนี่ย เป็นเพชร White Gold Drop ครับผม เป็นเพชรหยดทองคำขาวนั่นเอง โอ้โห ตัวนี้เลยครับที่สามารถสร้างเหรียญได้ดีพอสมควรนะ แล้วก็น่ารักน่าชังพลาดไม่ได้เลยกับการเก็บสะสมครับ แถมยังสามารถได้ สุ่มครับ สุ่มสมบัติระดับ S ได้ สอง ชิ้น โอ้โห การันตี S เลยนะครับผม ก็มาดูกันครับว่าจะ S Rare หรือ S ห่วย โอเคครับ ราคาทั้งหมดเนี่ย แค่ ห้า เหรียญเท่านั้นเอง อย่าลืมครับมีโบนัสคริสตัล เจ็ดสิบห้า เม็ดด้วย ห้า เหรียญก็ประมาณเท่าไหร่ สามสิบหก คูณไปก็ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นเอง โอเคครับ แล้วก็มาสู่ Intermediate Package ครับ กับ Package ของคุกกี้รสนางฟ้า มีสมบัติที่หาไม่ได้จากที่อื่นครับ เป็นโดนัทสตรอเบอรี่ครับ ชิ้นที่สองนี่เลยครับ ล่างด้านล่างของนางฟ้าเนี่ย ก็ทำอะไรได้มั่ง ฟื้นชีพ บวก coin bonus บวกค่าประสบการณ์หลังจบเกม โอ้ ก็ถือว่า เหมาะกับคนเริ่มต้นมากๆครับ ใครที่ยังไม่มีพลังแม่เหล็ก และต้องการคุกกี้รสนางฟ้าอ๋อก็ Package นี้อยู่ที่ราคาประมาณตีเป็นเงินไทย สี่ร้อยหกสิบ บาทถึงไหม ก็ไม่รู้ก็ตามอัตราแลกเปลี่ยนผมก็คูณกันไปตรงๆครับ ใครสามารถชำระเงินแล้วได้ถูกกว่านี้ก็ขออภัยด้วยนะครับผมได้สมบัติการันตี rank S อีก สอง ชิ้น แถมโบนัสคริสตัลอีก หนึ่งร้อย เม็ดเลยทีเดียว โอ้โห ในราคานี้ไม่แน่ใจว่าคุ้มไหมนะ ก็สำหรับผมเนี่ยถ้าจะซื้อ สี่ร้อยหกสิบ บาทกับสมบัติ หนึ่ง ชิ้น โอ้โห แถม อ่า เรียกว่านางฟ้าผมมีแล้วได้คริสตัล เก้าสิบเก้า เม็ดแทน ก็ไม่รู้จะคุ้มไหมนะครับผม ก็ อ่า อันนี้ไว้พิจารณากันก่อนแล้วกัน ส่วนนี่เลยครับ Package จิวที่เรียกว่าระดับเริ่มต้นแต่อยากเทพ โอ้ อยากเก่งทัดเทียมกับเพื่อนๆที่อวดคะแนนกันหลัก สี่ร้อย ล้าน ห้าร้อย ล้าน โอเคครับ จัดการซื้อ Package แบบ อ่า Supreme Package ไหมครับผม โอเค เป็นคุกกี้รสมะนาวกับเพชรนกหวีดมะนาวจี๊ดจ๊าด โอ้โห มีเวลาเพียงแค่ สิบสี่ วันนับถอยหลังแล้วนะครับผม ก็ สำหรับใครที่เรียกว่าเริ่มต้นเล่นมายังไม่มีคุกกี้ยังไม่มีเพชรอะไรมาปลดล็อกเจ้าตัวเก่งๆแบบนี้แถมกว่าจะสุ่มได้เพชรนกหวีดเนี่ยมันยากเย็นเหลือเกินเพราะว่าเพชรตอนนี้มีมากมายมหาศาลหลายสิบตัวเข้าไปแล้วกว่าจะสุ่มได้นี่มันคงยากเย็นเสียคริสตัลมากมายแน่ๆเลยถ้าอยากเทพแน่นอนครับคุกกี้รสใหม่ล่าสุดเนี่ยมันออกมามันก็ต้องเก่งกว่าคุกกี้รสเก่าๆครับแน่นอนครับอยากเล่นตัวนี้มากๆเนี่ยจัดกันเลยครับราคาเนี่ยก็ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวกับ หกสิบ เหรียญดอลลาร์สหรัฐตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาทเลยทีเดียวโอ้โหนี่ตามอัตราแลกเปลี่ยนเลยนะครับผมก็จัดการกันได้ครับใน Package นี้มีคุกกี้รสมะนาวเลเวลแปดเพชรนกหวีดเลเวลแปดแล้วก็น่าสุ่มสมบัติการันตี rank S เจ็ดชิ้นผงเวทมนต์ แปดพัน ผงแล้วก็โบนัสคริสตัล สองร้อย เม็ดนั่นเองโอเคครับผมส่วน วิธีการชำระเงินเนี่ยบอกเลยครับว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าเศร้ากับน้องๆหนูๆเด็กๆที่ เรียกว่ายังไม่มีบัตรเครดิตหรือยังไม่ค่อยทราบวิธีการชำระเงินนะครับผมซึ่งผมเนี่ยก็รู้วิธีการชำระเงินเพียงแค่ ใช้บัตรเครดิตผูกกับ Apple ไอ ดี หรือ ตัว Play Store ที่เราดาวน์โหลดดาวน์โหลดแอปพลิเคชันอะไรพวกนี้ถ้าผูกกับบัตรเครดิตไว้ครับเราจะสามารถกดแล้วก็ซื้อใส่รหัส Apple ไอ ดี เข้าไปเราก็จะตัดเงินผ่านบัตรเครดิตได้เลยโอเคแต่ถ้าเป็น ระบบ Android อย่างเงี้ย Android Android ก็ มันจะมีวิธีการหักเงินผ่านมือถือเนาะผมไม่แน่ใจว่ามีขั้นตอนกระบวนการการทำยังไง ถ้ามีคนทำวิธีการไว้แล้ว เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ก็ลองไปอ่าเรียกว่าอยากเก็บสะสมร่มทองคำโอ้คริสตัลก็คุ้มกับหยด ทองคำขาวแบบนี้ครับ ก็จัดการกันได้ครับ ราคาไม่แพงเลยครับ เจ้าสอง Package แรกเนี่ยผมก็จะซื้อแน่นอน <laughs> โอเคครับ เราจะได้มีครบๆแล้วก็นำมาเล่นอย่างสนุกสนานอวดเพื่อนตัวใหม่แบบนี้มาครับ มันก็ต้องอวดกันหน่อย โอเคครับ เดี๋ยวผมไปลองซื้อแล้วก็มาเล่นให้รับชมกันดีกว่า อันนี้ก็เป็นการอธิบายคร่าวๆกับวิธีการซื้อ เหมือนจะไม่ค่อยได้วิธีการซื้อเนาะพี่บอยเหมือนไม่บอกอะไรเลย มาบอกราคาเฉยๆ โอเคครับก็ ไว้มีข้อมูลอะไรอัปเดตเนี่ยลองไปดูกันใต้คลิปนะครับผมวันนี้ผมก็มาอัปเดตอีเวนต์ใหม่ๆ ให้เพื่อนๆรับชมกัน แล้วก็ไปซื้อกันนะครับนะคุ้มค่าแบบนี้อย่าพลาดเลย โอเค วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ